โรงเรียนนาแห้ววิทยายินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน การประเมินศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา พุทธศักราช 2566 ปัจจุบันในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนนาแห้ววิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 307 คน เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น 173 คน และนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย 134 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 27 คน ปรัชญาโรงเรียน ก้าวหน้าด้วยความรู้ เชิดชูวัฒนธรรม ก้าวล้ำการกีฬา พัฒนาสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ ภายในปี 2568 โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนนาแห้ววิทยาได้พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาลและความพอเพียง ผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรม ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งขับเคลื่อนปรัชญานี้ผ่านการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนยังเน้นการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยให้ครูบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร เพื่อถ่ายทอดความรู้นี้สู่การปฏิบัติ นอกจากนี้โรงเรียนได้สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนานักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning และเน้นการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนนาแห้ววิทยายังได้รับการสนับสนุนจากชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน และสถานศึกษาอื่นๆ โดยมุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้บริหารมืออาชีพที่มีความรู้และความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้ง ได้นำมาปรับใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการพัฒนาหลักสูตร และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนท้องถิ่น และพหุวัฒนธรรม โดยใช้หลักการการบริหารนาแห้วโมเดล ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจนและยั่งยืน นอกจากการเป็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตประจำวันแล้ว ผู้บริหารยังสนับสนุนการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภายในสถานศึกษาพร้อมทั้งขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญานี้ สู่ภายนอกสถานศึกษา ซึ่งทำให้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ อย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษามุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณภาพ โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนานวัตกรรมและรูปแบบการสอนที่บูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของความพอเพียง ครูและบุคลากรได้เรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในด้านการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้และการประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับชีวิตจริงในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ครูยังได้ใช้ฐานการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีจิตสำนึกต่อสังคม และชาติอีก ทั้งยังมีการเผยแพร่นวัตกรรม และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่สังคมภายนอกจนได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ นักเรียนมีความรู้และทักษะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถคิดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงมีจิตสำนึกที่ดีปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ รวมถึงสามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม นักเรียนแกนนำของสถานศึกษาได้รับการพัฒนาทั้งในด้านความรู้และความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังมีทักษะการคิดและการทำงานตามหลักปรัชญานี้รวมถึงความสามารถในการถอดบทเรียน นักเรียนแกนนำเหล่านี้ยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณสมบัติของคนไทย ที่พึงประสงค์ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญานี้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเห็นคุณค่าและศรัทธาในการขับเคลื่อนปรัชญานี้ของสถานศึกษาอย่างเต็มที่ คณะกรรมการยังให้การสนับสนุนส่งเสริม และสืบสานการนำหลักปรัชญานี้มาใช้ในการบริหารจัดการจนเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับนอกจากนี้คณะกรรมการยังได้ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนนาแห้ววิทยาได้จัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนครูและบุคลากร รวมทั้งชุมชนองค์กรและหน่วยงานอื่นสามารถใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและรักษาสถานที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนงานโครงการและงบประมาณในการดูแลและปรับใช้อาคารสถานที่โดยประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้คนสร้างศิลป์ถิ่น สร้างสรรค์ประเพณีแห่ต้นดอกไม้สักการะพระธาตุดินแทน ฐานที่ 2 ฐานกิจกรรมเรียนรู้เป๋าตังชีวิตพิชิตความพอมีกิน กิจกรรมเงินทองต้องวางแผน ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้สืบสานสร้างสรรค์ต้นดอกไม้ ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้สุขภาพดีวิถีพอเพียงอย.น้อย และฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้รักชีวิตรักสิ่งแวดล้อม สมุนไพรลดกรดไหลย้อน โรงเรียนนาแห้ววิทยา ให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่นสวยงามและปลอดภัย ซึ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนานักเรียนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายในโรงเรียนมีศูนย์รวมข้อมูลและสื่อการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทท้องถิ่น และมีแผนผังแหล่งเรียนรู้ที่ออกแบบมาให้สอดคล้องกับภูมิสังคมของโรงเรียน ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลสภาพแวดล้อมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียนถูกออกแบบให้สอดคล้องกับแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นอกจากนี้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ยังได้รับการสนับสนุนด้วยสื่อและอุปกรณ์ที่ครบถ้วนมีวิทยากรและบุคลากรที่สามารถสื่อสารและอธิบายการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้อย่างถูกต้อง และมีการประเมินและปรับปรุงแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตอบสนองต่อเป้าหมายการเรียนรู้ที่ดีที่สุด โรงเรียนนาแห้ววิทยาประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสร้างเครือข่าย การเรียนรู้และความร่วมมือกับชุมชน และองค์กรต่างๆ โรงเรียนยังสามารถจัดการศึกษาดูงาน และเป็นแกนนำในการขยายผลปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ให้กับสถานศึกษาและหน่วยงานอื่นๆ ซึ่งได้รับการยอมรับและเห็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานภายนอก ทำให้การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งในและนอกสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนนาแห้ววิทยามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราได้ประสานความร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นในการจัดบรรยายฝึกปฏิบัติ และให้ความรู้ชุมชนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ชาวบ้านในตำบลนาแห้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดำเนินชีวิตอย่างพออยู่พอกิน และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนมี นอกจากนี้โรงเรียนยังเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ ในการบริหารจัดการการเรียนรู้ โดยบูรณาการนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ คณะครูของเราจึงได้รับความสนใจจากโรงเรียนอื่นๆ ที่มาศึกษาดูงาน และนำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาโรงเรียนของตนเองต่อไป โรงเรียนนาแห้ววิทยา ได้รับความร่วมมือและการยอมรับอย่างกว้างขวางในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่นและหน่วยงานต่างๆ รวมถึงโรงเรียนบ้านเหมืองแพร่โรงเรียนบ้านนาแห้ว และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สมุนไพรบ้านแสงพา ส่งผลให้ได้รับรางวัลมากมายอาทิเช่น รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดระดับทอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 6 ปีติดต่อกัน รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสระดับสูง รวมถึงการร่วมจัดนิทรรศการมหกรรมเปิดโลกวิชาการ ทำให้โรงเรียนนาแห้ววิทยา กลายเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนหลักเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จที่โรงเรียนนาแห้ววิทยาได้บรรลุ เป็นผลจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในทุกด้านของการจัดการศึกษา ผนวกกับการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาทั้ง 23 ประการในการทรงงานและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปรับใช้ เราไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ความสำเร็จให้กับโรงเรียน แต่ยังเป็นต้นแบบที่ส่งต่อความรู้และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ยั่งยืนแก่ชุมชนและสถานศึกษาอื่น ท้ายนี้เรามุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อพัฒนาการศึกษา และสร้างสังคมที่ดีงามอย่างยั่งยืนต่อไป ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร